สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนสนะครับอ่าก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งตัวปืน RPD กันนะครับก็เป็นหนึ่งในปืน LMG ที่ถูก buff มานะฮะมี สองกระบอกคือ เอ็ม โฟร์ LMG นะครับแล้วก็ RPD เนาะซึ่ง RPD เนี่ยถูก buff มันหนักกว่าเยอะมากนะฮะคือมันถูก buff damage ขึ้นมานั่นเองทำให้ damage ของมันนะฮะจากแต่ก่อนเนี่ยยี่สิบ กว่าๆนะฮะตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็น สามสิบเอ็ด นะครับผมเป็นไงโคตรดีนะฮะแล้วมันจะทำให้ในระยะ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับผมใช้กระสุนเพียงแค่ สี่ นัดก็สามารถปิดชีพศัตรูได้แล้วนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องใช้ถึง ห้า นัดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ตัวปืน RPD นะครับน่าเล่นขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับผมซึ่งรูปแบบที่ผมจะมาสอนแต่งในวันนี้เนี่ยคือรูปแบบผสมนะฮะบุกได้แคมได้นะครับผมและที่สำคัญคือใช้ในโหมด บี อาร์ ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่าซึ่งมันจะแต่งยังไงนั้นก็มาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเพียงของแต่งชิ้นแรกนะครับผมที่ผมจะแนะนำเลยนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของลำกล้องปืนก่อนเลยนะครับลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Extended Barrel นะฮะจุดประสงค์นะฮะคือเพิ่มระยะ damage มานั่นเองนะครับผมถึงในระยะ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับผมเราสามารถสังหารศัตรูภายใน สี่ นัดได้ก็จริงนะครับแต่ว่าการเพิ่ม damage ไปเนี่ยมันก็ดีมากๆเลยนะฮะทำให้ในระยะ ยี่สิบ กว่าเมตรเนี่ย damage เราก็คงเดิมนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญคือระยะ damage เนี่ยมันส่งผลในโหมด บี อาร์ เยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าให้ติดตั้ง โอ ดับเบิลยู ซี Extended Barrel ไปนะครับผมเพื่อที่ทำให้การเล่นตัวปืน RPD ของเรานะครับผมเป็นไปด้วยความง่ายขึ้นเยอะมากๆนั่นเองนะ และที่สำคัญนะฮะคือลดแรงแนวตั้งไปถึง สิบสามจุดหนึ่ง นะครับลดเยอะมากเลยนะแล้วก็ลดแรงแนวนอนไปอีก สามจุดสอง ด้วยนะฮะปืนก็จะส่ายน้อยลงนิดนึงนะครับผมและที่สำคัญคือสิ่งที่สำคัญมากๆคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าในโหมด บี อาร์ เนี่ยความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมันค่อนข้างจะเห็นผลแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยการยิงระยะไกลในโหมด เอ็ม พี ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับผมอย่าลืมว่าอันนี้คือรูปแบบของการบุกผสมนะครับผมเราสามารถบุกในระยะไกลได้แต่ที่สำคัญเราก็สามารถแคมระยะยาวได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่าโดยมีข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่ง สาม อย่างนี้นะครับเรามีของแต่งที่จะช่วย support มันอยู่แล้วนะฮะและของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากลำกล้องปืนเนาะจะเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับผมพันท้ายนะครับผมแนะนำแบบไม่ติดพันท้ายนะครับผมเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่กลับคืนมาด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งให้กลับคืนมาเช่นเดียวกันนะครับผมโดยมีข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมแล้วก็ตัวตุกเพิ่มขึ้นแล้วก็แรงแนวตั้งเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าหักลบกันแล้วเนี่ยเราก็ได้กำไรในเรื่องแรงแนวตั้งอยู่ดีนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมสิ่งที่เราต้องกังวลจริงๆนะฮะมีอยู่ สองสาม อย่างด้วยกันคือ หนึ่ง คือระยะเวลาแรงยิงนะครับสองคือความเร็วเคลื่อนที่นะคะที่ตอนนี้มันยังติดลบลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สาม คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมโดยผมจะขอไปโฟกัสเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับระยะเวลาเล็งยิงก่อนนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถัดจากพันท้ายนะจะเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับ ผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับผมเพื่อที่ หนึ่ง จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับ แล้วก็ สอง เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยเรียกได้ว่าตรงจุดประสงค์ที่เราต้องการมากๆเลยนะครับผมโดยข้อเสียเนี่ยมันคือเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งใช่ไหมครับ แต่ผมก็บอกทุกคลิปเลยนะครับว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับ ผมติดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ของแต่งชิ้นถัดไปนะครับ ถ้าจากเลเซอร์นะ ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับ ใต้ลำกล้องนะครับ มันจะมีใต้ลำกล้องพิเศษคืออันนี้นะครับผม Snatch Force Grip นะครับผม โดยข้อดีของมันเนี่ยเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับ คือ หนึ่ง ลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับ แล้วก็ สอง ลดแรงแนวตั้งด้วย เรียกได้ว่าโอ้โห ต้องใช้ให้ได้นะครับผม แบบนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ ข้อเสียนะฮะคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยจะลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่คราวนี้นะครับผมความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยที่ตอนนี้ติดลบลงมา สาม แล้วใช่ไหมฮะถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าส่งผลไหมมันไม่ได้ส่งผลอะไรมาก เพราะว่าเราเป็น อาร์ พี ดี ที่เป็นบุกผสมแคมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ารับได้อยู่นะฮะ ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรียกได้ว่ารับได้มากๆเลยนะฮะ สามารถลดลงไปได้เลยนะครับผม ถ้ามันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับ มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับผม เพราะว่าตอนเล็งเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ขยับอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นมันยิ่งไม่ได้ส่งผลเลยนะครับผมดีไม่ดีเดินช้าเนี่ยมันทำให้เราซูมแม่นขึ้นด้วยนะครับผมยิงตอนซูมเนี่ยแม่นขึ้นอีกต่างหากนะครับผมเพราะว่ายิ่งช้าเรายิ่งแม่นเนาะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากใต้ลำกล้องนะครับอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเลือกนะครับถ้าสมมุติว่าใครที่จะติดกล้องเล็งนะครับผมก็สามารถติดได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเลือกกล้องเล็งได้ตามใจชอบเลยเนาะว่าจะติดตั้งอะไรดีถ้าสมมติใครเล่นไกลหน่อยก็ติดแบบอ่าเนี่ยนะฮะสามคูหรืออะไรแบบนี้ไปนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ติดกล้องเล็งแบบผมนะครับผมแนะนำอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกนะฮะคือ perk นะครับผม ผมแนะนำเป็น Empty Reload นะครับผมเพื่อที่จะ reload ไวเมื่อกระสุนน้อยนะครับพอกระสุนน้อยเนี่ยมันจะ reload ไวแบบอืมกระฉับกระเฉงมากเลยนะยิ่งกระสุนหมดเนี่ยยิ่งไวมากนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างจะดีสำหรับตัวปืน แอล เอ็ม จี นะครับเพราะว่ากระสุนมันเยอะแล้ว reload ช้าใช่ไหมการที่เอาอันนี้ไปอุดเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะอุดช่องว่างเยอะมากเลยนะฮะของตัวปืน อาร์ พี ดี หรือว่าตัวปืนอื่นๆที่เป็น แอล เอ็ม จี นะครับเพราะว่าจังหวะ reload เนี่ยเป็นจังหวะที่ศัตรูจะมาฆ่าเราได้นะครับผมการที่เราติด perk นี้ไปเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถกลับมันปะทะได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากติดตั้ง perk อันนี้นะครับผมรู้สึกว่ามัน reload แบบโอเคอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยในโหมด บี อาร์ เนี่ยการใส่ perk อันนี้ไปมันก็ไม่ค่อยได้ส่งผลอะไรมากเนาะผมแนะนำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ grip หลังนั่นเองนะครับผม grip หลังนะครับผมแนะนำสำหรับใครที่รู้สึกว่าแรงดีดเนี่ยมันยังดีดอยู่ก็ติด rubber ไปนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าแรงดีดควบคุมได้อยู่แล้วนะครับผมผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง Granulated ไปเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้กลับคืนมานั่นเองนะครับผมจะทำให้การเล่น อาร์ พี ดี เนี่ยในระยะไกลเนี่ยมันเกาะกลุ่มมันมากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งผมค่อนข้างจะแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นในระยะไกลมากกว่าระยะใกล้นะครับแต่ถ้าสมมุติใครเล่นระยะใกล้แบบมากๆเลยนะฮะก็ให้แนะนำว่าให้ติดตั้ง Stipple Grip Tape ไปนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะว่าจะชื่นชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ Stipple คือสำหรับคนชอบระยะใกล้แบบบุกต่อเนื่องนะฮะสำหรับ Granulated คือคนยิงระยะไกลนะครับผมซึ่งสำหรับใครเล่น บี อาร์ ผมก็แนะนำว่าให้ติดตั้ง Granulated ไปนะครับแต่ถ้าสมมติใครรู้สึกว่าคุมปืนยากก็แนะนำว่าให้ติดตั้ง Rubber ไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ครบทั้งห้าชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการแต่งตัวปืน อาร์ พี ดี นั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งแมกกาซีนแทนกิฟหลังได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันโอเคแล้วนะครับผมโอเคนะฮะเพราะว่าเรื่องกระสุนเนี่ยเราหาจังหวะ reload ได้อยู่แล้วนะครับผมเลยไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจอะไรมันมากเท่าไหร่นะครับผมก็ต่อไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับผมก็ไปดูกันดีกว่าเนาะว่าพอเอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะเพียงโอเคครับผมเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดน อาร์ สองหนึ่งด้วยนะครับผมเศร้าจัดเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผม เพราะผมเชื่อว่าน่าจะรับมือได้อยู่นะครับ โอเคนะครับจังหวะนี้เราพยายามกินพื้นที่ไม่ใช่พยายามสร้างจังหวะพื้นที่ให้เราได้มากที่สุดนะครับผมอย่าลืมว่าเราเป็นบุกผสมแคมป์นะฮะจะแคมป์หรือจะบุกเราได้เหมือน กันทั้งคู่นะครับผมอันนี้ผมโดน snipe นะครับผมก็เลยเป็นอย่างนั้นไปเนาะ แต่ถ้าสมมติบวกปะทะตรงๆผมบอกตรงว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมพยายาม โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับผม โอเคฮะเสีย บี ไปไม่เป็นไรนะครับผมเรายึดขึ้นใหม่ได้เนาะ โอ้โห โอเคครับสไนคนเดิมนะครับผม เราต้องพยายามเคลียร์พื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพื่อที่จะให้เพื่อนเราเนี่ยเดินไปหาอีกฝั่งให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ จริงๆจังหวะตะกี้ผมควรจะ reload กระสุนนะครับผมนี่จังหวะนี้ reload ก็ได้นะฮะรีบ reload ก่อนเลยนะครับผมโอ้โห นี่นะฮะคือถ้าสมมติจังหวะนี้ท่านผู้ชมเอา empty reload มาก็จะสามารถช่วยได้เยอะมากเลยนะครับแต่บังเอิญบังเอิญผมลืมนะครับผมว่าในโหมด เอ็ม พี เนี่ย มันควรจะต้องติด empty reload มานะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เลือกของชิ้นสุดท้ายดีๆนะครับผมว่าจะเลือกชิ้นไหนดีเนาะ อู้ไม่เป็นไรนะครับ เหมือนอีกฝั่งจะชื่นชอบมากเลยนะผมสำหรับปืน อ่าแบบสไนนะครับ โอเคฮะ C เราเป็นพื้นที่เราแล้วนะครับ โอเคครับ อ่าคราวนี้ต้องยึด B คืนมาให้ได้นะครับผมโอ้โห ไม่นึกว่าเขามาดักหลังนะครับผม โอเคครับไม่เป็นไรเนาะ แต่ตอนนี้ผมกลัวมากเลยฮะถ้าสมมติผมโดน snipe โดนแบบอย่างนั้นอีกผมจะทำยังไงดีนะครับผม โอ้ยเกือบจะฆ่าเขาได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าใครจะตายกันแน่นะครับผมระหว่างเขากับผมเนาะ ก็เรียกได้ว่าหนักหน่วงใช้เล่นนะคะเนี่ยโดน สองหนึ่ง เนี่ย แต่ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับสู้ตายครับ โอเคครับเปิดไปเนาะ แล้วก็ปาระเบิดอัดเลยเลยครับ โอ้โห เสียจังหวะเลยครับผม ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหอีกนิดเดียวเองผมจะฆ่าเขาตายได้แล้วอะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับ นี่แน่โดนเซอร์ไพรส์โดนเซอร์ไพรส์นะครับ โอเคจังหวะนี้ reload ก่อนนะครับผม เตรียมระเบิดนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับเพราะว่าจะจริงจังนิดนึงนะครับผม <laughs> คือจู่ๆก็มาโหมดจริงจังนะครับเพราะแบบโดน สองหนึ่ง อ่ะท่านผู้ชมจะไม่จริงจังก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะ นี่เนี่ย โอเคครับ เอาเอโดนนะครับผม โอ้โห พลาดนะครับพลาดจังหวะไป เฮ้ยผมไม่ได้โดน สองหนึ่ง แล้วท่านผู้ชมเป็น สองสอง แล้วดีใจ <laughs> ดีใจไม่ได้โดนลุมแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องทำให้เต็มที่อยู่ดีนะครับผมนี่เนี่ยหมั่นไส้ <laughs> ตั้งป้อมตรงนั้นซะเลยนะฮะแต่รู้สึกเหมือนเขาเอาโคบลัดมาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับผม โอ้จังหวะนี้ขอแค่มีพื้นที่เดียวก็ชนะแล้วนะครับนี่แน่ขอสักนิดสักหน่อยนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันยิงมันมากๆเลยนะครับที่สำคัญคือ damage มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้การยิงของเรานะครับผมฆ่าศัตรูได้ไวขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง นั่นแน่ นี่นะครับผมโอ้โห ยิงมันโอ้โหเกือบตายฮะ <laughs> เกือบตายรอดมาได้นะครับผมก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ gameplay นะฮะก็จะเห็นได้ว่าการแต่ง อาร์ พี ดี นะครับก็จะเห็นได้ว่าการแต่ง อาร์ พี ดี รูปแบบนี้มันบุกสนุกมากเลยนะครับบุกก็ได้หรือว่าจะแคมก็ได้เหมือนกันนะครับผมใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยนะครับที่สำคัญคือมันใช้ใน บี อาร์ ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมลองเอาไปแต่งกันดูแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคนก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับ ผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ เย้ๆนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ Adios เพียง
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。